สวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณน้ำนะคร
สวัสัดีค่
บสวัสดีคุณ
สวัสดี
ะ
นาวินนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เราสามคนนะครับก็เป็นคุณครูประจำหมวดศิลปะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นะครับ สำหรับคุณครูนะครับ คนแรกเลยคุณครู Manit Sukmanee ครับ สอนวิชาดนตรีครับ
ครับครูนาวินนะครับ ศิลปะป .สี่ ถึงหกครับผม
ค่ะต่อไปคุณครูน้ำนะคะคุณครูอัญชุลีชินุรัตน์นะคะสอนป .สี่ ถึงป .หก เช่นกันค่ะ
ครับเนื่องในสถานการณ์โควิดนะครับ เราจึงต้องมีการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ หรือการอัดวิดีโอนะครับ หลายๆอย่างนะเนาะ ทั้งนักเรียนแล้วก็ทั้งครูเองก็ต้องปรับตัวด้วยกันนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม วิชา ได้แก่วิชาทัศนศิลป์ หรือที่เราเรียกชอบเรียกกันติดปากก็คือศิลปะนั่นเองนะครับ
ศิลปะ
แล้วก็วิชาดนตรีกับนาฏศิลป์ ที่เขาจะเรียนสลับกันนะครับ
ใช่
แต่ว่าเทอมนี้ปีการศึกษานี้นะครับ มีการจัดระบบใหม่ก็คือแยกคนละวิชาละ ถ้าเปิดเรียนมาตามระบบจริงๆเราก็ได้เรียน
สามใช่ค่ะสามวิชาแยกกันเลยคนละชั่วโมง
เต็มๆเนาะสามวิชาเลย
จริงๆแล้ว
อ่า
ค่ะ
คุณนาวินก็เหมือนเพิ่งมาใหม่นะครับ เพราะจากปกติก็เคยสอนประวัติศาสตร์กับคอมพิวเตอร์มาวันนี้เปลี่ยนจากประวัติศาสตร์เป็นศิลปะแทน
ศิลปะอีกแล้วครับเอ่อครูโอครูโอโดนชิงบัลลังก์ไปแล้วนะฮะ
นะครับ
ไม่มีกระจังตาอ้อยแล้วนะครับ เสียใจด้วยนะครับ
ครับผม
<laughs> อ่ะนะครับ เข้าสู่ การเรียนการสอนเลยดีกว่านะครับ
เอาเลย
ว่าป .สี่ ห้า หก เนี่ย เราจะต้องรู้อะไรพื้นฐานบ้างในการเรียนออนไลน์ทั้งหมดที่ผ่านมานะครับ
อืม
อ่ะเราเริ่มจากวิชาทัศนศิลป์ของคุณคุณอาวินก่อน
ครับอ่าอย่างอย่างศิลปะนะก็ประมาณว่าถ้าเป็นป
ครับปสี่ห้าหก
.สี่ นะครับก็จะเริ่มจากการง่ายๆลากเส้นธรรมดานี่ก่อน การเริ่มลากเส้นให้เป็นวงกลมขีดหยักอะไรฟันปงฟันปลาอะไรก็ว่าไปนะครับส่วนป .ห้า ก็จะเป็น เหมือนกับว่าตำแหน่งหรือจังหวะของ ภาพต่างๆความรู้สึกอะไรต่างๆพวกนี้ส่วนป .หก ก็จะเป็นเน้นเรื่องของการสัดส่วนละ เน้นกับสัดส่วนของแต่ละภาพว่าเท่ากันไหมซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างประมาณนี้นะครับเนื้อหาหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ก่อน
ครับไม่มีกระจังตาอ้อยแล้วใช่ไหมฮะ
อ่ะมีให้ก็ได้ครับถ้าถ้าเด็กๆเรียกร้องมาก็มีให้ก็ได้
<laughs> กลัวเด็กจะวิ่งหนีนะฮะ
นะครับ
เด็กป .สี่ ป .ห้า จะวิ่งหนีเอานะฮะ
ครับผมอาจจะอาจจะมีบูรณาการกับคอมพิวเตอร์นะครับอาจจะใช้ไปในคอมพิวเตอร์ด้วย อาจจะมีใช้การใช้คอมพิวเตอร์ในการช่วยวาดภาพระบายสีด้วยอาจจะมีนะถ้าโรงเรียนเปิดแล้วนะครับ
นะครับนี่ก็เป็นวิดีโอสดเนาะแล้วก็จะมีเสียงธรรมชาตินะฮะทั้งเรือทั้งมอเตอร์ไซค์นะฮะรถยนต์นะครับ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีคนตบตีนข้างหลังก็ไม่รู้
<laughs> ครับผมในส่วนของวิชาดนตรีนะครับป สี่ นะเราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของเครื่องดีดเครื่องสีเครื่องตีเครื่องเป่าเป็นสิ่งที่เราเคยซักซ้อมพูดคุยกันมาตั้งแต่สมัยอยู่ป สาม แล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็
เครื่องกระทบ
เครื่องกระทบครับ
อะไรกระทบกัน
กระทบกลับตีกลับอ่าครับผมอ่า
กับกระทบโอเคครับ
<laughs> เดี๋ยวเด็กตกใจนะครับคุณครูนาวินนะครับ <laughs> อ่าส่วนป
เอาโอเคครับได้ครับ
ห้า นะครับเป็นเรื่องของเครื่องประกอบจังหวะก็คือเล่นเป็นโน้ตไม่ได้กับเครื่องดำเนินทำนองอย่างด้านหลังนี้นะครับก็คือเล่นเป็นโน้ตได้นะครับจะเป็นยังไง
เล่นเปียโนได้
เป็นโน้ตเป็น
เล่นเป็นโน้ต
เป็นโน้ตอ๋อได้ยินเป็นเปียโน
โน้ตนะ อ่า อ่าอันนั้นจะเป็นดนตรีสากลคือเครื่องลิ่มนิ้วฮะลิ่มอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อลิ้นไม่ใช่กระแทก
อ่าไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
พอดีครูนาวินรู้จักแต่เครื่องกระแทกอย่างเดียว ครับผม
<laughs> ครูครูโอไม่ตัดนะครับไม่ตัดออกนะ
ครับผมครับผม
<laughs> ครับแล้วก็ป หก ครับเป็นเรื่องขององค์ประกอบดนตรีนะครับมีจังหวะ
อ่า
อ่าจังหวะที่ซอยยังไงให้ถี่ๆเท่ากันการซอยเท้า
ซอยเท้า
ซอยเท้าครับแล้วก็การปรบมือปรบมือ
ครับผม อันนี้กระแทกนะครับกระทบ
ปรบเอ่อเป็นกระทบครับผมอ่านะครับ
เป็นกระทบอ่าโอเค
เรื่องทำนองคำร้องต่างๆนะครับอาจจะมีการฝึกร้องเพลงบ้างนะครับ นี่เนาะสี่ห้าหกนะครับส่วนวิชานาฏศิลป์เป็นยังไงครับ
วิชานาฏศิลป์ก็จะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะเคลื่อนไหวร่างกายนะคะและการเคลื่อนไหวก็สำหรับน้องน้องๆหรือเด็กๆป
เคลื่อนไหว รำนะครับครับ
สาม ที่ขึ้นมาป สี่ นะคะก็จะคล้ายๆกับของคุณครูโอเลยก็คือเราจะมีพื้นฐานจากการเรียนของป สาม มาแล้วในเรื่องของนาฏยศัพท์และภาษาภาคนะคะก็เอามาใช้ในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะแต่ว่าของภาคของป สี่ นี้จะเป็นในเรื่องของการใช้เพลงพื้นเมืองนะคะก็คือตาม ประวัติศาสตร์ตามภูมิภาคของเราเลยภูมิศาสตร์ก็คือภาคเหนืออีสานภาคกลางภาคใต้
เราจะเล่นกันบนพื้น
ถูกต้องค่ะ
อ่าพื้น
ครับผม
เป็นพื้นเป็นพื้นบ้านนะคะ
บ้านนะฮะอันนี้พื้นตึกเล่นไม่ได้นะฮะ
ถูกต้องค่ะ
เราต้องไปเล่นกันข้างล่างครับ
<laughs> ว่าไปนะฮะ
<laughs> ต่อไปก็จะเป็นของป ห้า นะคะป ห้า ก็จะเหมือนจะเหมือนของป สี่ เหมือนกันแต่ว่าก็จะยากขึ้นอีกในเรื่องเป็นของท้องถิ่นคราวนี้ก็จะเจาะไปเป็นจังหวัดเลยว่าการแสดงหรือว่าการปฏิบัติร้องรำทำเพลงเนี่ยเราใช้ในของจังหวัดอะไรนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการแต่งกายต่างๆประวัติที่มาต่างๆนะคะสำหรับของป ห้า และพอของป หก เองของป หก เองก็จะยากขึ้นนะคะป หก เองเนี่ยต้องมีการสร้างสรรค์ ในเรื่องของการทำละครต้องรู้จักการทำอุปกรณ์ฉากเครื่องแต่งกายนะคะแต่ว่าสำหรับในการเรียนของเราส่วนใหญ่เป็นวิชาปฏิบัติก็จะยากในในเรื่องของเวลาที่เด็กๆจะต้องมาทำงานปฏิบัติหรือส่งครูกันอาจจะต้อง
อืม
ต้องในเรื่องของคืออาจจะต้องทำคลิปหรือว่าวาดภาพหรืออาจจะต้องประดิษฐ์อุปกรณ์การแสดงแล้วอาจจะต้องถ่ายภาพมาส่ง นะคะอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นของการเรียนของป สี่ ห้า หก ค่ะแต่ว่าที่ของดนตรีกับนาฏศิลป์ก็จะมีเพิ่มในส่วนของ
การบูรณาการเนาะเป็นการผสมผสานนะครับก็คือ
ใช่ค่ะบูรณาการ ใช่
ป สี่ ป ห้า ป หก เนี่ยนะครับในในวิชาดนตรีเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการขับร้องเพลง
อืม
การขับร้องเพลงอยู่แล้วสั้นๆ เพื่อที่จะให้เด็กได้รู้ว่าเออทำนองเป็นอย่างไร จังหวะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็การร้องเพลงเนื้อร้องเป็นอย่างไรนะครับครูโอกับครูน้ำก็ได้คุยกันแล้วนะครับ
อืม
ว่าจะมีการผสมผสานกันโดยที่ป สี่ ฝึก ร้อง
อืม
นะครับ และท่องโน้ตเพลงเต้ยโขง นะครับ
ค่ะใช่
ป ห้า
พอจะร้องให้ฟังไหม
นะ
พอจะร้องให้ฟังไหม
เอาเลยเหรอครับ <laughs> ยังครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอ
เด็กๆอยากฟังไหมครับ
เดี๋ยววิดีโอยาวครับคุณครูนาวินใจเย็นๆนะ <laughs> ป
อ๋อโอเคครับ
ห้า เพลงฟ้อนเงี้ยว
อ่า
อ่าฟ้อนเงี้ยวนะครับ และป หก นะครับก็คือเราจะยกเอาเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ ที่คิดว่าน่าจะเหมาะสมกับช่วงช่วงเวลาออนไลน์คือสั้นๆ ง่ายๆ ก็คือเพลงชะตาชีวิตนะครับ ก็คือฝึกร้องฝึกท่องโน้ตนะครับ พอได้แล้วเนี่ยในส่วนของวิชานาฏศิลป์ก็จะมีการ
มาทำอาประดิษฐ์ท่าทางทำท่าทางประกอบเพลงนะคะแล้วก็สำหรับที่โตเนี่ยหลายๆอย่างเลยในเรื่องของการทำท่าประกอบเพลงคือโตขึ้นไม่ใช่แค่ทำท่าเดียวเราต้องใส่อารมณ์และความรู้สึก
อ่าแน่นอนครับเมื่อมี
อิน
ลงไปในท่าไปด้วยใช่ค่ะ
ท่าเราก็ต้องมีอารมณ์ เมื่อมีอารมณ์ก็ต้องมีท่าถูกไหมครับ
ถูกต้องมันมาคู่กันนะคะ
ครับผม
ถูกต้องค่ะฉะนั้นระดับที่โตยากขึ้นก็ไม่ใช่ว่าแค่ทำท่าทางส่งครูเดียวทุกอย่างก็คือจะต้องประกอบไปด้วยความรู้สึกและอารมณ์ของการถ่ายทอดของเพลงนั้นด้วยค่ะ
อืม
ถูกต้องครับ
นะครับเอาละเนาะตอนนี้นักเรียนป สี่ ถึงป หก ก็จะรับรู้รับทราบถึงถึงเนื้อหาของสาระ ทั้งสามสาระนี้นะครับ เนาะ ฝากผู้ปกครองนะครับทางบ้านนะครับ การ การเรียนการสอนในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการเอาใจใส่เป็นพิเศษพิเศษนิดนึงนะครับ
พิเศษคืออะไรครับ
พิเศษนะ <laughs> บางทีบางทีต้องเข้าใจนะครับคุณครูก็ตื่นเต้นนะฮะแต่คลิปนี้ครูไม่ตัดนะครับ
ยาวๆกันไปครับ
<laughs> อ่านะครับ ในเรื่องของการเรียนการสอนครับของวิชาศิลปะนะครับ
ศิลปะ
จะมีการเรียนการสอนยังไงครับ รูปแบบการจัดการเรียนการสอน
คือจะเน้นการสอนสดนะครับการ
สดเลย
เข้าใช่ครับสอนสดอาจจะมีบ้างถ้าครูไม่มีเวลา นะครับครูอาจจะใช้การบันทึก การอัดวิดีโอแล้วก็ส่งลิงก์ไปให้นะครับส่งลิงก์เข้าทางไลน์กลุ่มของห้องแต่หลักๆแล้วครูคิดว่าจะ สร้างกลุ่มไลน์เฉพาะปแต่ละปเลยห้องหนึ่งห้องสองรวมกันเลยเพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้เรียนในห้องห้องเดียวเพราะฉะนั้นสถานที่ไม่จำกัดอยู่แล้ว ใช่ไหมครับเราเรียนที่บ้านบ้านใครบ้านมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะ รวมกันเลยทั้งทับหนึ่งทับสองป สี่ก็ของห้องป สี่จะเป็นห้องเรียนศิลปะป สี่แล้วก็ห้องเรียนศิลปะป ห้า ห้องเรียนส่วนส่วนป หกเนี่ยเขามีอยู่กับเขาอยู่แล้ว อันนั้นครูสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนการส่งงานหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะ ให้เราถ่ายรูปก็ได้ที่เรางานเสร็จแล้วส่งมาในไลน์ในไลน์ของกลุ่มก็ได้นะครับแล้วครูจะสร้างห้องไว้ นะครับประมาณนี้
ในส่วนของวิชาดนตรีกับนาฏศิลป์นะครับ ก็จะเน้นไปที่การอัดวิดีโอนะและอาจจะลงอาจจะลง Facebook หรืออาจจะลง YouTube เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะนะครับ แล้วครูก็จะ Copy เอาลิงก์ลิงก์ของของเว็บเนี่ยนะครับ ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มผู้ปกครองเนาะ แล้วก็เออลืมแจ้งอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตารางเรียนของเราเนี่ยนะครับในป สี่ถึงหกเนี่ยมีแค่วันศุกร์ช่วงบ่ายคาบเดียวนะครับ
อืม
ดังนั้น สาม วิชานี้ก็จะมีการแบ่งกันแล้วนะครับ ว่าจะให้เรียนสลับกันนะครับ เริ่มจากป สี่ ทัศนศิลป์ก่อน นะครับ
ปสี่นะครับป สี่เริ่มก่อน
อ่าปสี่ ทัศนศิลป์ก่อนนะครับ
อย่างศุกร์ศุกร์หน้า
อ่าศุกร์ศุกร์หน้าเริ่มป
ศุกร์หน้า
สี่ เลยทัศนศิลป์ส่วนปห้า
อ่า
เริ่มจากดนตรีป หก เริ่มจากนาฏศิลป์และหลังจากนั้นก็จะเวียนวิชานะครับ
จะเป็นนาฏศิลป์
ตัวอย่างเช่นของป สี่ ก็คือทัศนศิลป์ดนตรีนาฏศิลป์ทัศนศิลป์ดนตรีนาฏศิลป์เวียนสลับไปเรื่อยๆนะครับดังนั้น
อืม
ในไลน์ในไลน์ของเราประจำสัปดาห์เนี่ยอาจจะไม่เจอวิชาดนตรี ซึ่งมันจะต้องเป็นอีกวิชาหนึ่งนะครับหนูไม่ต้องตกใจว่าอ้าวทำไมสัปดาห์นี้ไม่ได้เรียนดนตรีนะครับ
สัปดาห์นี้เป็นศิลปะสัปดาห์หน้าสมมติป สี่ นะครับสัปดาห์นี้เป็นศิลปะ
อ่า ครับ
สัปดาห์ต่อไปเป็นดนตรี
ดนตรี
ตรี
แล้วก็สัปดาห์ต่อไปเป็น
นาฏศิลป์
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 แล้วก็วนกลับ
นะครับ
แล้วก็วนกลับไปอย่างนี้
มาตำแหน่งเดิมใหม่
อ่านะครับ ดังนั้นติดตามติดตามให้ทันนะครับ แล้วก็เช็คตารางดีๆว่าผ่านมากี่สัปดาห์แล้วนะครับ ครูจะใส่ให้เป็นเป็นสัปดาห์ที่หนึ่งวิชาอะไร สัปดาห์ที่สองวิชาอะไรนะครับ เนาะอ่านะครับ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากบอกเด็กๆไหมเอ่ย
ก็พยายามนะครับ เข้าในกลุ่มไลน์หน่อยเวลาครูส่งลิงก์ไปให้นะครับอย่างล่าสุดป หก ป หกทับหนึ่งครูเรียกวิดีโอคอลมาทั้งหมดในห้องนั้นมีประมาณ ยี่สิบคนได้มั้ง ที่เข้ามาที่เข้ามานะแต่เข้ามาที่วิดีโอคอลคุยกับครูมีแค่สองคน
<laughs>
นะครับพยายามเข้ามานิดนึงเข้ามาดูนิดนึงนะครับก็ฝากไว้ก่อนฝากแค่นี้
ที่เหลือ คุณน้ำมีอะไรไหมครับ
ของคุณน้ำเองก็ อย่างที่บอกวิชาครูเป็นวิชาปฏิบัตินะคะครูก็คงจะเน้นในเรื่องของการส่งงานคงไม่มากแต่หวังว่าถ้าเวลาครูมีงาน ฝากไปให้เนี่ยก็พยายามที่จะติดตามแล้วก็ส่งส่วนใหญ่หลักๆเลยก็อาจจะเป็นถ่ายภาพและถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆส่งมาให้คุณครู นะคะแล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในเรื่องของการดูแลตัวเองด้วยนะคะช่วงนี้ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่ว่าคุณครูทุกท่านเนี่ยทุกคนอยากสอนนักเรียนอยากให้นักเรียนกลับมาเรียนที่โรงเรียนเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าการสอนโดยการที่มีคุณครูดูแลอยู่ข้างๆแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความสุขที่สุดแล้ว
อืม ใช่
ดีกว่าเนาะ
ถูกครับ
ใช่นะคะ
ดีกว่า
ใช่
เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครูทุกคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองอย่างเต็มที่เหมือนกันแล้วทุกคนก็มีหน้าที่ในการทำงานของตัวเองเหมือนกันนะคะแล้วก็จะฝากคลิปดีๆคลิปต่อไปเนี่ย ในครั้งครั้งหน้าต่อไปแล้วกันค่ะ
อ่ นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากคลิปวิดีโอนี้นะครับไปถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก แล้วก็ผู้ปกครองของนักเรียนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ จบแค่นี้นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสามวิชานะจ๊ะบอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับเอาละสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีคร
ครัับบ๊ายบาย
บ